แฉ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 สดสดแฉแฉแฉสดสดแฉแฉแฉสดสดโอ้สี
จริงๆนะร้านที่เขาบอกอร่อยอร่อยอร่อยเนี่ยเครื่องเทศมันจะหอมหอมหอมพริกไทยมันจะหอมของคุณเองเนี่ยเขาถือว่าใช้พริกไทยตามือมาตลอดเลย
จริง
ใช่ครับผม
ทำไมพริกไทยตามือมันแตกต่างจากที่อื่นยังไงฮะ
คือต้องบอกก่อนว่าก๋วยเตี๋ยวเรือครับหลักๆของมันจะ เบส ของมันเลยจะเป็นสมุนไพรครับผมอย่างที่ร้านเราก็ใช้สมุนไพรประมาณ
ใช่
ยี่สิบ กว่าชนิดได้ครับ
อ่า
อืม
หนึ่งในนั้นก็จะมีเอ่อพริกไทยด้วยครับผม
แล้วก็เครื่องเทศตามือที่หนึ่ง
อืม
ใช่ครับผม
ท่านผู้ชม
นี่หอมจริงนะเนี่ย
มันหอมจริงๆฮะจริงๆแล้วพริกไทยตามือเนี่ยเขาบอกเวลาโดนน้ำซุปร้อนๆเนี่ยมันจะหอมกว่ายี่ห้ออื่นเยอะเลยง่วนศูนย์พริกไทยและเครื่องเทศตามือที่หนึ่งนะครับอยู่คู่ครัวไทยมามากกว่า หกสิบ ปีวันนี้พริกไทยง่วนศูนย์ตรามือที่หนึ่งเนี่ยได้รับการโหวตด้านคุณภาพรสชาติว่าเป็นพริกไทยที่มีรสชาติที่ดีที่สุดจากผู้เชี่ยวชาญด้านอาหารและเชฟระดับโลกเมืองบรัสเซลส์นะครับประเทศเบลเยียมจนได้รับรางวัลการันตีรสชาติ Superior Taste Award สองพันยี่สิบเอ็ด และนี่เด็ดกว่าคือก๋วยจั๊บวันหลังคุณลองเอาไปขายที่ร้านสิก๋วยจั๊บกึ่งสำเร็จรูปน้ำใสสไตล์เยาวราชรสชาติน้ำซุปเนี่ยเผ็ดร้อนกับเส้นที่เหนียวหนึบหนับนะฮะหาลองชิมกันได้แล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่นโลตัสบิ๊กซีทุกสาขาหรือคุณจะสั่งทางเซเว่นออนไลน์ก็ได้ให้เขาไปส่งที่บ้านเราได้เลยนะฮะลองดูแล้ววันนี้แน่นอนเอาไปเลยพริกไทยและ
ก๋วยจั๊บอืม ใช่ ใช่ อ่ะ ครับ
อ๋อ
ง่วนศูนย์ตามมือที่หนึ่ง
เอา
นี่
ขอมอบไปใช้ที่ร้านเลยนะฮะ
ไปใช้
ขอบคุณมาก
ครับผม
ครับผม
ครับขอบคุณ
นะ
อ่ะ
ครับ
อ้าวไป
มา
แน่นอนนะครับผมร้านเขาเปิดที่แจ้งวัฒนะซอย
กันเลย ไม่ใช่เจ้าเลยนะซอย
ไม่ใช่
ไม่ไม่
อารี
อยู่ด้วยกันปะเนี่ย
ซอยอารี ไม่คุณแม่เขาคุณแม่เขา
อ๋อ
อีนี่กินจนหิวเลยมาไล่เมนูดีกว่าเมนูมีอะไรบ้างครับที่ร้านครับ
ฮะ
ครับตอนนี้หลักๆครับก๋วยเตี๋ยวเรือจะมีก๋วยเตี๋ยวเรือหมูกับเนื้อครับผม
อืม
หมูกับเนื้อสองอย่าง
ใช่ครับแล้วก็มีแห้งมีน้ำมีเกาเหลา
ครับแต่
ใช่ครับ
อืม
ทุกอย่างเป็นน้ำตกหมด
ใช่ครับผมทุกอย่างเป็นน้ำตกหมดเลยครับผม
แล้วหมูเรามีสัดส่วนไหนบ้างเอ่ย
หมูเราก็จะมีเป็นหมูสดครับ
ครับ
อืม
มีตับแล้วก็
คือหมูสดนี่เราหมักก่อนใช่ไหมให้เนื้อมันนุ่มใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับเป็นหมูหมักครับตับแล้วก็มีหมูตุ๋นแล้วก็มีลูกชิ้นครับผม
อ่า หมูตุ๋น
อ๋อลูก
อืม
ใช่
ชิ้น
เนื้อล่ะเนื้อ
ส่วน เนื้อก็จะมีเนื้อสดครับแล้วก็มีตับเหมือนกันแล้วก็เนื้อตุ๋นครับแล้วก็ลูกชิ้นเช่นกันครับผม
อ่
นี่
ใช่ครับ
าเส้นมีเส้นอะไรบ้าง
นะฮะ
เส้นเราก็จะมีเส้นเล็กเส้นใหญ่
บะหมี่
บะหมี่เส้นหมี่วุ้นเส้นครับผมห้าเส้นครับผม
อืม แต่น้ำซุปนี่สิที่มันอร่อยเนี่ยก็คือสูตรของคุณย่าเลยเนาะ
ใช่ครับ
เป็นสูตรของคุณย่ายังไงดูคุณดูสิ
ในนี้ใส่อะไรบ้างแหละฮะบอกได้ไหมคร่าวๆคร่าวๆก็ดูดิมันข้นแบบคลักเลยอะ
อา คร่าว
เนี่ย
คร่าวๆก็มีเอ่อพริกไทยตราง่วนสุนเนี่ยแหละครับผมมือที่หนึ่งเนี่ยแหละครับ
เครื่องเทศจากเงือกง่วนสุนนี่แหละที่ใส่เข้าไปแล้วก็เป็นสูตรของคุณย่าที่โบราณซึ่งเราจะไม่เปลี่ยนแปลงอะไรแล้ว
ใช่ครับผมใช่แล้วครับ ใช่ครับ
เรายึดสูตรของคุณย่าเนี่ยแหละที่ขายดิบขายดีทุกวันนี้คือยึดสูตรคุณย่าเลย
ใช่ครับผม ใช่ครับ ใช่
และไม่ต้องปรุงจริงๆรสชาติมันเข้มข้น
ครับขอบคุณครับ
หอมเครื่องเทศ
ฮะ
แล้วก็เข้มข้นอร่อยกำลังดีเลยอ่ะ
เขาบอกอะไรอร่อยมาร้านเนี้ย
อะไร
อะไรครับ
กากหมูอร่อย
อ๋อเหรอ
เอ่อ
กากหมูเนี่ยตรงนี้
ทำไมกากหมูพิเศษยังไงฮะ
กากหมูเราเอ่อเรามีการปรุงแบบพิถีพิถันครับเปลี่ยนสูตรมากันเยอะครับผมอย่างงี้ยิ่งกากหมูเป็นสูตรของทางเราเองครับผม
อันนี้นะ
อ๋อ
ใช่ครับเป็นสูตรของทางเราเองครับ
มีสองแบบป่ะกากหมู
มีกากหมูกับแคบหมูไร้มันครับผม
อ๋
แคบหมูไร้
ใช่ครับ
อ
มัน
น้ำ เขาบอกน้ำดื่มก็พิถีพิถันทำเองหมดเลยมีน้ำอะไรบ้าง
ใช่ครับ สมุน น้ำสมุนไพรก็จะมีน้ำเก๊กฮวยครับ น้ำใบเตย น้ำลำไย แล้วก็ชาดำครับผม
อืม
ครับ
อืม
ใช่ครับ อันนี้เป็นสูตรคุณแม่ทำเองหมดเลยครับ
ครับ
ฮะ
ไส้กรอกอีสานมีด้วยเหรอ
ไส้กรอกอีสาน อันนี้คือต้องเล่าก่อนว่าตัวผมเองเนี่ยได้มีโอกาสทำงานกับร้านพาข้าวเหนียวครับผม ใช่ครับ
อ่ะ
แล้วก็พอเรามีโอกาสได้เป็น partner กัน เราก็เลยอยากตัวนำตัวไส้กรอกอีสานของพาข้าวเหนียวเนี่ยมาขายในร้านด้วยครับ
โอ
ใช่ เพราะเรารู้สึกเรากินแล้วเราชอบส่วนตัวว่ารสชาติมันไม่เหมือนใครที่ไหนด้วยอะไร
้
มันรสชาติแบบเนื้อมันหมูก็ใช้ตัวไส้ก็ใช้ไส้เยอรมันนำเข้าอะไรแบบเนี้ยครับ
อืม
ตัว
อ๋อ
ครับ
หมูก็ใช้หมูสด
เหรอ
ใช่ครับผมหมูเบทา
อ๋อเหรอ
อืม
โกร อะไรพวกเนี้ยครับ
อ๋อให้ของดีหมดเลยอะเนอะ
ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วก็เรารู้สึกว่า
อืม
กำ อารีอะครับ กำลังคนซื้อมันมีค่อนข้างสูง
มันมี
ใช่
ใช่
เนาะ
ครับก็รู้สึกว่าน่าจะตอบโจทย์กับทางลูกค้าทางด้านอารีครับผม
อ่า
ฝากร้านซะหน่อยไหมจ๊ะ
น่าทานมาก
ได้เลยครับ ก็ยังไงฝากร้านก๋วยเตี๋ยวเรือกรุงทองด้วยนะครับ อารีครับ อยู่ข้าง ๆ ซอยพหลโยธินเพจนะครับผม ตึกพหลโยธินเพจนะครับ
ครับ
เปิดทุก ๆ วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ ตั้งแต่เวลา เก้าโมง ถึง สี่โมงครึ่งครับผม แล้วก็ปีหน้ามี แพลน จะเปิดวันเสาร์ด้วยนะ
ๆอ่
อ๋อเหรอ
ครับผม
อ๋อจะขยาย
า
ใช่
ตอน
สาขาไหม
ครับ
นี้ไม่เปิดวันเสาร์
เอ่อ ปีหน้ามี แพลน จะขยายสาขาครับผมใช่ครับ
อ่าต้องติดตามเนอะ
วันนี้ขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆนางกวักเยอะเหมือนกันฮะแมวเมือง
ครับ
สาย
กวัก
มู
<laughs>
มู
มูมูเยอะครับ
ทั้งนางกวักทั้งแมวกวัก
เอามูเยอะเหมือนกัน
ใช่ครับ
เออ
นะขอบพระคุณ
ขอบพระคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณมากคร
มากครับขอบคุณครับขอบคุณ
ครับขอับคุณครับขอบคุณ
บขอบคุณมาก
ท่าน
ครับขอบคุณ
ครับ
ผู้ชมครับแน่นอนพรุ่งนี้มาดามไปที่เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์บางกะปิ
ครับ แชร์แฟร์
ตอนบ่ายสามโมงกว่าเราไปเจอกันนะฮะสำหรับแฉแฟร์ปีนี้ปีที่สองแล้ว
ครับ ครับ
เนาะก็ขอบคุณทุกการตอบรับนะฮะแน่นอนปีพรุ่งนี้เราไปเจอกันวันเสาร์อาทิตย์วันนี้ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แฉแฉสดสดแฉแฉแฉสดสดแฉแฉแฉสดสดโอ้